ไอ้ฟ้านั่นใคร
นี่มันขี้นั้นใคร
เอาเปล่า ก็ได้นะ นางสายฟ้า
โอ้ยไม่นะ
โอ้ยเออ บาเลียป้องกัน ขอบคุณที่มาช่วยนะ ไม่เป็นไร โผล่มานี่สิ
ได้เลยค่ะ